โอเค สวัสดีนะครับ เรามาติดตามไฮไลท์เจ็บๆนะครับ ยิงกันโดนๆ กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ในจริงๆ น่าจะนัดที่ 25 นะ ทั้งหมด 38 นัดนะครับ นี้เป็นช่วงนัดที่ 25 นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ยิงกัน กระจายกระจุยกระจายนะครับผมมาเริ่มจากคู่แรกนะครับฟูแล่มปะทะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ตรงนี้นะสมิธโลเบอร์ 32 นะครับ โผล่เข้าไปสวยงามนะครับ เป็นการโยนเข้ามาจากอาดามาตอเล่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ จากฝั่งไหนเอ่ย จากฝั่งขวาใช่ไหมฝั่งขวา บุกเข้าไปนะครับ โยนเข้ามานะครับ แล้วก็ อีมิลสมิธโรก็โขกเข้าไปนะครับนอตติงแฮมก็ไล่ตามมานะครับนอตติงแฮมไล่ตามมันติดนะครับ ในนาทีที่ 37ครับจากคริสวูดนะครับ ฟูแล่มนะครับ มาได้ประตูชัยในนาทีที่ 62 ครับ จากการโขกเข้าไปของแบสซี่นะครับเบสซี่นะครับ ก็ทำให้ฟูแล่มเก็บ 3 คะแนนไปนะครับ อีกคู่นะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านนะครับ ต้อนรับแบรดฟอร์ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับแบรดฟอร์ดนะครับ ก็โอ้โหลูกนี้นะครับ หลุดเข้าไปนะครับ แบบว่าผู้รักษาประตูนี่ สุดติ่งกระดิ่งหมวยเลยนะครับ ปัด 3 รอบนะครับ แต่ลูกนี้ เควินเนี่ย เข้ามาซ้ำนะครับดู VAR แล้วก็ได้ประตูไปนะครับ อีกคู่หนึ่งจะเป็นคู่แอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านต้อนรับอิปสวิชทาวน์นะครับ เป็นใบเหลืองที่ 2 นะครับ ก็ตวนเซเบ้ก็ รับใบแดงไปรับประทานนะครับ คู่นี้ก็ มาก่อนนี่เลยครับ อิปสวิชทาวน์นะครับ นาทีที่ 56 ครับเลียมดีลับนะครับ ซัดเข้าไป 1 ลูกนะครับ แต่ว่าวิลล่าก็มาได้ประตูตีเสมอจากแรชฟอร์ดยิงฟรีคิกนอกเขตโทษนะครับ ชนเสานะครับ แล้วก็วัตกินก็ซัดตามมาซ้ำเข้าไปนะครับ ซัดเข้าไปในนาทีที่ 69 นะครับ ก็ เสมอกันไป 1-1 คู่เซาท์แฮมป์ตันกับบอสมัสนะครับ โอเคนะครับ คู่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยประตูแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ 14 นะครับ จากการโขกของคอนซาร่าควอสตาร่านะครับหม่งเข้าไปสวยงามมากนะครับหม่งเช็ดนะครับ เช็ดเม็ดเข้าไปเลยนะครับ สุดติ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับ ลูกนี้ก็สวยมากนะครับ ปั่นไซด์เข้าไปนะครับ จากคริสตี้นะครับไรอันคริสตี้นะครับ เบอร์ 10 นะครับ ปั่นโอ้โห ทะลุกองหลังนะครับ เสียบคาประตูเข้าไปแรมเดลนี่แบบสุดเอื้อมนะครับ บอสมัตนี่กำลังแรงนะครับ แรงก็เจอลิเวอร์พูลดับไปหน่อย <laughs> แต่ก็ยังแรงอยู่นะ เซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ยอมนะครับ มายิงไล่มาเป็น 2-1 นะครับ ในนาทีที่ 72 นะครับ จากซูเลมาน่านะครับนะ แคมมาดีนซูเลมาน่านะซัดเข้าไปซ้ายลูกนี้โอ้โหก็สวยนะครับ จากการยิงนาทีที่ 83 ของทาวเวลเลอร์มาคัสทาวเวลเลอร์นะครับ ลูกนี้ เคาะซ้ายเคาะอีกทีแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปนะครับแรมเดลก็รับไม่ได้นะครับ โอเค อีกคู่หนึ่งครับแมนซิตี้ปะทะนิวคาสเซิลนะครับเกมนี้เรียกว่าเป็นเกมที่ทุกคนเฝ้าคอยติดตามนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่แจ้งเกิดนะครับโอมามามุสนะครับก็จังหวะนี้นะครับมามุสนะครับได้บอลจากอีเดสันนะครับอีเดสันปิงยาวข้ามมาเลยครับข้ามฝั่งมานะครับงัดกับกองหลังนิดนึงนะครับแล้วก็เดาะบอลข้ามหัวดูบัฟก้าไปอย่าง ไม่น่าเชื่อหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับลูกนี้ลูกที่2ก็กูโดกันนะครับเลี้ยงผ่านมาง่ายๆเลยครับแล้วก็แปส่งให้นะครับหลอกนิดนึงงัด เขี่ยขวาแล้วก็ยิงแบบโอ้โหลูกนี้สุดติ่งเหมือนกันนะครับ ส่งง่ายๆขวาข้ามกองหลังแล้วก็ยิงยัดเข้าไปที่ด้านซ้ายนะครับมุมซ้ายของผู้รักษาประตูลูกที่3ก็ลูกนี้เป็นการประสานงานนะครับของ2ปีกนะครับปีกขวากับปีกซ้ายนะครับก็มามุสเล่นปีกซ้ายนะซาวินโฮเล่นปีกขวานะครับก็เลื้อยเข้ามาแล้วก็ปาดเข้ามาข้างในนะครับแต่ว่ามามุสเนี่ยก็วิ่งมาตรงกลางนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปเต็มเต็มเหนียวอ่ะเต็มตีนอ่ะตูมโอ้โหโกรับไม่ได้นะครับหมดสิทธิ์นะครับโก ครึ่งหลังนะครับมาจบด้วยนาทีที่84นะครับดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ เจมส์แม็กเอที่นะครับลงมานะครับยังเด็กอยู่เลยนะครับซัดประตูที่4ให้กับ แมนซิตี้ไป